โอเคครับ แต่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย ตอนนี้ ผมจะมา one block เอาชีวิตรอดนะครับผมแป๊บนึง โอเค เอ้า ทำไมก๊อปปี้เข้าได้ ทำไมอันจริงๆมันเข้าไม่ได้ เราเล่นนะ เดี๋ยวผมเข้าโลกก่อน มันเข้าไม่ได้นะครับ ผมก๊อปปี้มาเพื่อแบบเผื่อมันแบบมีไวรัสเข้าแบบแมปของผมไง มันเป็นแบบสำรองนั่นแหละ แต่ผมก็ใช้แล้วนะ ผมได้ไปลง resource pack ใหม่ด้วยนะครับ แล้วของผมก็หายหมด โอ้ดี เอาจริงๆนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวถอด resource pack ออกไปก่อน มันมีปัญหานะ มันทำให้ผมโลกผมมันเข้าไม่ได้ เข้าได้แล้วมั้ง แป๊บนึงเดี๋ยวอัปเกรดโวก่อน สงสัยต้องอยู่โลกก๊อปปี้ไปก่อนฮะเดี๋ยวเราก๊อปปี้มาอีกอันหนึ่งดีกว่า เอ้ย ก๊อปปี้ นะ ก๊อปปี้ของก๊อปปี้ เราลบอันนี้ทิ้ง ที่ยาวๆ เปลี่ยน เสร็จ เราก็จะเข้าโลกก๊อปปี้นะ ไม่รู้โลกของผมมันเป็นไรนะครับ โอเค นะครับ ผมได้คราฟเฟอร์แนนซ์มาแล้วนะ แล้วผมก็ได้ฟาร์มต่างๆมากมาย แล้วตอนนี้ผมกำลัง จะ ทำต่อ ใช่ อ้าววัว ต่อไปเราก็ต้อง ขยายพื้นที่นะ ลองครับสลับดีไหม เอ้ยผิดตัว แต่ก็ดีแล้วแหละ เดี๋ยวเราเริ่มทำการขยายพื้นที่กันเลยนะ ดีที่ไม่มีของอะไรก็อยู่กับตัว เราใช้สลับดีกว่า ใช้สลับดีกว่านะ work อยู่นะ เอ้าแปลงร่างทำเพื่อ อันนี้เป็นที่สงบจิตสงบใจแล้วกัน เราต้องแปลงร่างเป็น game master ก่อน game master มันทำอะไรได้ อ้าว มาหมู มาดิ มา ของหมูด้วยนะ โอ้ย ไอ้วัวเนี่ย โอ้ยดินไม่พออ่ะขุดดินเยอะๆก่อนดีกว่า เราสร้างบ้านอยู่ วัวอยู่ได้ไหม มีดินอีกไหมไม่มีละ เราทำเป็น นี่ดีกว่า เอาดินมาเปลืองเปล่าๆที่เก็บดินไหม ทำกองเก็บดินดีกว่า เอาไม้มาก่อน โอ้ยมาบังอะไรกันตรงเนี้ย แยกกันเลยมา เราใช้อุปกรณ์ดีกว่า เกลียด โอเคนะครับ ขอโทษที่ไม่พูดนะ ผมกำลังตัดอยู่ นาทีแล้วเนี่ย ดูก่อน ยังได้อยู่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เฮ้ย ก่อนลาขอเพิ่มเรื่อง ก่อนลานะครับท่านผู้ชมคงอยากเห็นฉากนี้กันใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมตัดให้นะครับแป๊บนึง bye bye มีของอะไรอยู่ในตัวปะ เอะ bye bye เอาอีกทีดิ มัน bye bye เอะเอะเออเออ